อยากให้โลกน่าอยู่กว่านี้ เป็นโลกที่เราฝันใฝ่ จะงามเท่าไร เป็นไปได้ด้วยมือของเรา สวัสดีค่ะ พวกเราสาวเมืองสองแคว จังหวัดพิษณุโลก โรงเรียนวัดน้ำคบ
หนูชื่อเด็กหญิงวรรณสนันสิงห์วีค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงจิรภาโตน้อยค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงณพรพิดีค่ะ
เมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมา ประเทศไทยของเรา มีอุณหภูมิสูงขึ้นจนถึง 43 องศาเซลเซียส
ขณะที่อุณหภูมิสูงขึ้นทำให้อากาศแปรปรวน
ส่งผลกระทบต่อมนุษย์ ธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อม
สาเหตุที่อุณหภูมิร้อนขึ้นเรื่อยๆ เกิดจากมีปริมาณก๊าซเรือนกระจกเพิ่มขึ้น
ส่วนใหญ่เกิดจากคาร์บอนไดออกไซด์
ทุกคนก็สามารถช่วยโลกของเราได้ ค่ะ
มาเถอะ มาเดินร่วมทาง เพื่อสร้างความมั่นคงและยั่งยืน
ปิดไฟเมื่อไม่ได้ใช้
ปลั๊กไหนไม่ใช้ก็ถอด
26 องศาเป็นการเปิดแอร์ที่ดี เครื่องใช้ไฟฟ้าที่มีเบอร์5น้ำชีวาให้เราสุขี
ก่อนจะทิ้งขยะต้องแยกให้ดี
ปลูกต้นไม้กันเถอะนะเพื่อรักษาให้ยั่งยืน
ต้นไม้เป็นตัวช่วยที่ดีในการดูดซับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้ดีที่สุด
ต้นไม้ช่วยลดอุณหภูมิได้ 2-4 องศาเซลเซียส
พวกเรามาช่วยกันปลูกต้นไม้นะคะ
ว้าวว้าวว้าวเราทำได้ ทุกคนก็ทำได้ค่ะ สิ่งแวดล้อมในวันนี้
คือมรดกที่ดีของลูกหลาน
ร่วมกันอนุรักษ์พลังงาน
เพื่อโลกและบ้านของเรา